ขึ้นเองไม่ได้ เดี๋ยวมันหนีบ ผู้ปกครองก็ต้องดูแล ถ้าขึ้นเองเดี๋ยวมันหนีบเกิดอุบัติเหตุ
แล้วเดี๋ยวเป็นแบบในข่าวที่แบบเขาเขาจะโงกเขาจะโงกหัวบันไดเลื่อนหนีบหัว ผมผมติดอยู่ ผม ผมติดอยู่ในบันไดเลื่อน
บันไดเลื่อนสิ่งอำนวยความสะดวกที่หลายคนในสังคมยุคปัจจุบันอาจหลีกเลี่ยงไม่ได้ที่จะต้องสัมผัสหรือว่าเผชิญต้องใช้ แต่ใครจะรู้ว่าบันไดเลื่อนอาจเป็นภัยเงียบไก้ลตัวที่อาจก่อให้เกิดอันตรายได้ทุกวินาที บันไดเลื่อนเป็นอุปกรณ์อำนวยความสะดวกที่สามารถเห็นได้ทั่วไปในห้างสรรพสินค้า และอาคารสำนักงานใหญ่ ๆ ที่มีผู้คนพลุกพล่าน เนื่องด้วยความสะดวกสบายที่ได้ เพราะบันไดเลื่อนนั้นสามารถขนส่งผู้คนได้เป็นจำนวนมากในระยะทางสั้น ๆ เรียกได้ว่าในชีวิตประจำวันของคนไทยในเมืองใหญ่ หรือในแหล่งเศรษฐกิจ จะคุ้นเคยกับการใช้บันไดเลื่อนได้เป็นอย่างดี แต่หากการใช้บันไดเลื่อนที่ผิดวิธี โดยไม่คำนึงถึงความปลอดภัย เหตุการณ์ไม่คาดคิด อุบัติเหตุอาจเกิดขึ้นได้เพียงเสี้ยววินาที
ค่ะ เวลาที่เขามาที่ห้างหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ เราก็ต้องดูก่อนว่าเด็กเนี่ยมีผู้ใหญ่มาด้วยหรือเปล่า ถ้าของที่ ถ้าของเราเนี่ยก็คือมีเด็กเนี่ยก็ไม่ให้เล่น สอนเขาว่าไม่ให้เล่น แล้วก็ไม่ให้ปีนบนบันไดเลื่อนนะคะ เสร็จแล้วเนี่ยถ้าสมมุติว่าขึ้นมาอย่างมากับคุณครูมากับเนี่ยก็ขึ้นทีละคนขึ้นทีละคนเนี่ยค่ะ อธิบายค่อยๆเขาให้เขาเข้าใจค่ะ ไม่ให้เขาปีน
ข้อควรระวังนะฮะในการปฏิบัติตัวที่จะใช้บันไดเลื่อน คือการใช้บันไดเลื่อนนะฮะก็สิ่งสำคัญที่สุด คือเวลาขึ้นบันไดเลื่อนแล้วเนี่ย ห้ามนำส่วนใดส่วนหนึ่งของร่างกายเนี่ยยื่นออกไปจากราวทั้งสองข้างนะครับ แล้วก็ ข้อควรระวังอันที่สองก็คือเด็กเล็กหรือคนสูงอายุนะฮะ ควรมีมีคนเข้าขึ้นบันไดตามมาด้วยเพื่อมามามาช่วยดูแลนะฮะ และที่สามก็คือคนเป็นคนเป็นช่วงแนะนำที่ให้กับ คนทั่วไป สุภาพสตรีพยายามใส่กระโปรงที่ไม่ยาวเกินไปซึ่งเลยเลยเลยเท้าไปเนี่ยบางทีมันจะอุบัติเหตุไอตัวของ ซีกบันไดเลื่อนเนี่ยมันจะจะกินผ้าเข้าไปแล้วเดี๋ยวจะเกิดอันตรายนะฮะข่าวที่ออกมาว่าเด็กเนี่ยโดนเด็กเล็กโดนบันไดเลื่อนหนีบขา อันนั้นเกิดจากตัวหวีของบันไดชำรุดแต่ของเราเนี่ยมีการบำรุงรักษาซึ่งเดี๋ยวคงจะให้ช่างแนะนำนะฮะซึ่งเรามีมีตัวสำรองตัวหวีบันไดสำรองเกิดชำรุดปุ๊บเราจะปิดบันไดเลื่อนทันที แล้วให้ให้คนทั่วไปที่มาลูกค้าเนี่ยเอ่อเดินขึ้นเดินลงโดยโดยไม่ใช้การเลื่อนของบันไดถ้าหวีชำรุดนะฮะแล้วเราก็จะมีการเปลี่ยนแปลงหวีบันไดทันทีซึ่งเรามีอุปกรณ์เนี่ยสำรองอยู่แล้วครับผม ถ้ามีอะไรเนี่ยไปไปไปทำให้ไอตัวขั้นบันไดเขาหยุดเนี่ยเขาก็จะตัด ตัดอัตโนมัติเลยครับ แต่ในส่วนของที่เกิดเหตุไปเนี่ยฮะบางรุ่นเนี่ยมันเป็นบันไดรุ่นเก่าบางทีเนี่ยไอ้กรณีเอาเอาศีรษะยื่นออกไปจากราวบันไดแล้วไปเจอเหตุเนี่ยอันนั้นก็คงเป็นเรื่องของของของเอ่อแต่ละรุ่นของบันไดเลื่อนนะฮะแต่ในส่วนของเราเนี่ยถ้าเกิดอุบัติเหตุอะไรแล้วแต่เนี่ยมันจะมันจะตัดทันทีนะครับก็คืออย่าประมาท คือส่วนใหญ่คนเราพอไม่มีประมาทเอ่อพอประมาทเข้ามาแล้วไม่มีสติเนี่ยมันก็จะเกิดอันตรายแน่นอนนะฮะบางทีเด็กวัยรุ่นเนี่ยบางทีก็ คือเลินเล่อเกิดความสนุกมาเล่นบันไดเลื่อนแล้วก็ลังกันนะฮะเพื่อนอยู่ข้างบนแล้วก็ไปลังไม่อยากให้เพื่อนขึ้นนะลังราวบันไดอันนั้นก็จะเกิด เอ่อบางทีมันก็ตกขึ้นมาเพื่อนก็ เอ่อหงายหลังลงไปแล้วโดนไอ้ตัวไอ้ฟันบันไดเลื่อนเนี่ยเจาะ ส่วนอวัยวะอย่างเงี้ยนะฮะจะเกิดอันตรายส่วนข้อแนะนำอย่างอื่นก็คืออย่างกรณีถ้าเกิด ลูกคนที่พาลูกมาเที่ยวห้างเนี่ยฮะบางทีลูกเด็กเขาก็ไม่รู้เขาก็ไปเลื่อนเล่นในตัวราวบันไดเลื่อนราวบันไดเลื่อนจริงๆมันถ้าบางรุ่นเนี่ยมันสามารถจะดูดนิ้วนิ้วนิ้วมือเด็กลงเข้าไปได้ถ้าเด็กเล็กนะฮะเพราะมันมีช่องใต้ไอตัวราวบันไดเนี่ยมันมีช่องที่สามารถนิ้วเด็กเนี่ยจะเข้าไปได้แต่ถ้าเกิดเข้าไปปุ๊บมันก็จะตัดพอตัดเด็กก็จะตกใจเพราะมือยังคาอยู่แต่ระบบถ้าดีก็คือเราเลื่อนบันไดเนี่ยย้อนกลับมาเพื่อให้เด็กมือเด็กเนี่ยสวนออกมานะฮะก็เป็นข้อควรระวังนะฮะ
นอกจากประชาชนที่มาใช้บริการจะต้องคำนึงถึงความปลอดภัยแล้ว การตรวจเช็คอุปกรณ์ระบบการทำงานยังคงเป็นหัวใจหลักสำคัญ เพื่อให้ผู้ที่มาใช้บริการเกิดความสบายใจ และป้องกันเหตุการณ์ต่างๆ รวมถึงอุบัติเหตุที่จะเกิดขึ้น
คืออย่างนี้ครับของของเราของบริษัทเราคือเราจะมีบริษัทคู่สัญญา มามาบำรุงรักษาเนี่ยเดือนละหนึ่งครั้งโดยที่การบำรุงรักษาเนี่ยก็จะมีการตรวจสอบพวก limit safety ของบันไดเลื่อนทุกจุดไม่ว่าจะเป็นข้างบนข้างล่างถ้าเกิดว่า มีการบันไดชนอะไรเนี่ยมันจะตัดทันทีตรงนั้นนะครับ แล้วก็ส่วนที่ว่าได้ข่าวว่าเรื่องการงานคือของเรามีอุปกรณ์การหวีเนี่ยเรา และเพจข้างเนี่ยเรามีสำรอง ก็คือว่าถ้าเกิดมีการแตกหักเราก็จะหยุดปิดบันไดเลื่อนทันทีแล้วก็ทำการซ่อม ซ่อมและแก้ไขเบื้องต้นถ้าเกิดว่ามันหนักหรือแก้ไขไม่ได้เราก็จะปิดบันไดเลื่อนและแจ้งไปทางบริษัทคู่สัญญาให้มาทำการแก้ไขต่อไปตรงนั้นนะครับ การขึ้นบันไดเลื่อนเนี่ยต้องดูว่าเขาจะมี มีตัวอย่างการขึ้นว่าว่า ถ้ามีเด็กขึ้นเนี่ยต้องจับเราข้างละข้างคนละข้างนะครับตรงนั้นแล้วก็ส่วน อย่างคนเฒ่าคนแก่เนี่ยก็ต้อง ต้องมีคนดูแลขึ้นประคองขึ้นไปด้วยเกิด ฉุกเฉินอะไรเงี้ยนะตรงนั้นนะครับ เรามีการตรวจสอบทุกวันจะมีช่างของเรามีสมุดคุมอยู่ตรงนั้นโดยที่ช่างเราเนี่ยมาสักสองชั่วโมงครั้งจะมาเดินวนตรวจสอบทีหนึ่งเรื่องของมีอะไรเข้าไปขัดไหมมีน็อตไหมแล้วก็ดูความเรียบร้อยตรงนั้นนะครับ
พูดได้ว่าบันไดเลื่อนสิ่งอำนวยความสะดวกที่หลายคนจำเป็นต้องใช้ในชีวิตประจำวัน แต่หากมองลึกๆ บันไดเลื่อนก็เป็นภัยเงียบไก้ลตัวอย่างหนึ่ง หากเราผู้ใช้ไม่คำนึงถึงความปลอดภัย และใช้มันอย่างถูกวิธี พงศธรน้อยห้องถ่ายภาพ ศักดิ์ชารินเพชรประดิษฐ์รายงาน